สวัสดีครับ อยู่กับหนุ่มก็อต สายจก เช่นเคยครับ ห่างหายไปนานครับ ไม่ค่อยได้ทำนะครับคลิป ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับ วันนี้ก็มาวางท่ออยู่ที่ศาลากลางนะครับ วางท่อซ้ายขวานะครับ ฝั่งนี้เราวางไปแล้วนะครับเนี่ย ฝั่งนี้เราวางไปแล้วครับ จนถึงข้างหน้านู่นครับ นู่นครับ นู่น วางท่อรูปแบบ มือใหม่ แล้วครับ <laughs> ทำอะไรก็มีแต่มือใหม่ เพราะเรามือใหม่ครับ ก็เลยต้องพูดว่ามือใหม่ ชั่วโมงบินเรายังไม่สูงครับ เรายังไม่ อะไรล่ะ ยังไม่อวยตัวเองครับ <laughs> ดูการทำงานไปก่อนนะครับ กับเจ้าฟันหลอ ฟันหลุดไปข้างหนึ่งครับ มันไม่มีน็อตร้อยไว้ครับ ไม่ได้ใช้น็อตร้อย เพราะว่าเถ้าแก่เขาเล่นแบบเชื่อมเอาครับ ทีนี้มัน จะเปลี่ยนฟันทีนึงก็ต้องแก๊สเป่าออก แก๊สล้นออกเจียวออกครับ ทีนี้มันก็ทำยากแล้วก็เลย ตัดสินใจเชื่อมใส่เลยครับ ไม่ได้ใช้น็อตร้อยไว้นะครับ มันก็เลยหลุดง่ายทีนี้ นะครับ มีน็อตร้อยครับ ฟันของเรา ฟันบุ้งกีเล็บบุ้งกี เรียกว่ายังไงดีล่ะ ก็เรียกได้ทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเล็บหรือฟัน หรืออะไรต่างๆนานา เอามาทำได้อาทิตย์กว่าแล้วครับ อยู่ตรงนี้ เริ่มจะเบื่อแล้วครับหนุ่มก๊อต หนุ่มก๊อตถ้าอยู่นานๆจะเบื่อนะครับ <laughs> หน้างานเก่าๆ ไม่มีสาวๆให้ดูก็จะน่าเบื่อหนุ่มก๊อตเป็นคนขี้เบื่อง่ายครับ <laughs> ช่วงนี้เหงาๆครับ ไม่ค่อยมีงานแพ็คคู่ครับ คันนี้เห็นเถ้าแก่เขาว่าเขาจะขายออกนะครับ เปลี่ยนตัวแล้วมั้งครับ เปลี่ยนคันใหม่เล่นคันใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เห็นว่าจะขาย ออกไฟแนนซ์ยังไม่ เห็นมีท่าทีว่า เขาจะเอาไปเลยนะครับ นี่เราก็ทำงานของคนที่ว่าจะซื้อคันนี้ไปนะครับ เขาให้เอารถมาลองแล้วก็มาลงงานที่จะ ยังไงล่ะ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ หนุ่มก๊อตก็พูดผิดพูดถูกไปบ้างต้องขออภัยนะครับ <laughs> ยังตื่นเต้นอยู่นะครับ เพราะว่ามือใหม่อยู่ <laughs> ถ้าพูดผิด พูดถูกผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผม ดินค่อนข้างแข็งครับ ดินซีแลกอัดแน่นครับ เพราะเป็นถนนครับ บางช่วงนี่โอ้โห ขุดนี่หัวสั่นเลยครับ ไม่อยากจะเข้า เล็บฟันยาวๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บายบายครับ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มก๊อตสายจกด้วยนะครับผม ช่องน้องใหม่ครับ เพิ่งหัดทำ YouTube ครับผม ขอบคุณครับ